สวัสดี เอฟ ซี สุผู้สุคนเด้อจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็ฮ้อนอีกคือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ย ขอบคุณ เอฟ ซี สุผู้สุคนที่เข้ามากดติดตามให้ทางช่องเนาะจ้าเนาะ มื้อนี้ก็สิให้น้องมาเฮ็ดโรงรถ ก็สิเป็นเอาเสาปูนเอาเหล็กนี่ล่ะจ้าพี่น้อง เฮ็ดอย่างมาตรฐานเลย ให้น้องขุด ขุดหลุมฝังเสาเนาะจ้าเนาะ เสาปูน หกต้นล่ะพี่น้อง ความสูงกะสี่เมตร ข้างหลังนี่สามเมตรห้าสิบ เพื่อเนาะจ้าเนาะ เฮ็ดทรงอันหมาแหนเฮาล่ะ ทรงโมเดิร์นล่ะจ้า หังแดดคักแหน่หายมื้อนี้ร้อนคักพี่น้องเอ้ย เฮ็ดพอได้จอดอันโรงรถ พอได้จอดสลีเนาะจ้าเนาะ เออผลผู้ขุดซอยแผนกขุดฮ้อนบ่เป็น เอื้อน แม่นผู้นี้ล่ะมาขุดซอยก็ได้ เออ ฝนก็บ่ตก พี่น้องเอ้ย ฝั่งลาวเป็นจั่งใดน้อ อืม ต่างประเทศก็หนาวคือเก่าล่ะจ้าแม่นบ่ พุ่นละรอๆเดือนกรกฎาพุ่นล่ะจ้า จั่งสิได้ขึ้นไป เมืองนอกเนาะจ้าเนาะ ไปเจอกันอยู่ป่าเห็ดอีกคือเก่าล่ะเฮาพี่น้อง <laughs> เห็ดมีแต่ดอกใหญ่ๆ เห็ดเผิ้งหวานพี่น้องเอ้ย อืม มื้ออื่นก็สิได้ไปสั่งเสาล่ะจ้าพี่น้องจ้า สั่งเสา สั่งเสาสั่งเหล็กมาไว้เนาะจ้าเนาะ พอได้เอาสลีเข้าห่ม แดด เนี่ย จ๊ะเอ๋แอนน่ะ เอ้ย มันคือสำบายแท้พุ่น สิงห์ทอง สิงห์ทองเอ้ย โอ้ย สำบายแท้น้อบักสิงห์ทองนี่ เฮง เฮงมาพี่ มาแม่ เออ มันฮ้อนแดด ขุดหลุมก็สิอยู่ประมาณนี้ล่ะพี่น้อง เออ ขุดหลุมสิลึกเล็กน้อยมันจังสิบ่ล่มใครอยู่มันเปียกเนาะนายเนาะ อันนี้มันอยากขุดง่ายอยู่ นี่แหละมองตรงกลางนี่แหล้วอ้ายว่า
มันตัว
นี่ แต่ว่าอ้ายก็งึดมึงอยู่มึงได้ยังขุดได้วะ เนี่ย
แข็งมาเลย
เสาก็สิเอาไม้นาเอาปูนนาหาละจ้าพี่น้อง เออบ่เอาต้นใหญ่ดอกจ้า เนี่ย ตะกี้หม้องนี้เป็นคอกงัวติ <laughs> เลี้ยงหาตัวก็อยู่หาตัวคือเก่า <laughs> เลี้ยงงัวบ่แพ้พี่น้องเอ้ย <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เด้อจ้าเด้อเอาไว้คลิปหน้าจังมาพ้อกันใหม่ สุขกายสุขใจเด้อพี่น้อง ขอบคุณ เอฟ ซี สุผู้สุคนที่บ่ถิ่มบ่ปากันเนาะจ้าเนาะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า